นิยายเสียงเรื่อง แผนการรักคุณสามีวายร้าย ผู้แต่งตันตรา ผลงานนิยายเสียงเรื่องนี้อยู่ในการคุ้มครองของกฎหมายลิขสิทธิ์ไม่สามารถทำซ้ำ ดัดแปลง หรือนำไปเผยแพร่ที่อื่นได้ ตอนที่หนึ่ง ณ เมืองมิวนิก ประเทศเยอรมัน ท่ามกลางเทือกเขาแอลป์ที่สลับซับซ้อน บนยอดเขายังมีหิมะสีขาวปกคลุม มีอาณาจักรเล็กๆของคฤหาสน์ตระกูลฮอปแมน ตั้งอยู่ในเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ ซ่อนตัวอยู่หลังป่าเขียวขจีทางด้านทิศใต้ของเมือง ตระกูลฮอปแมน เป็นตระกูลเก่าแก่ที่ยิ่งใหญ่ของเยอรมัน สืบทอดธุรกิจด้านการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ตั้งแต่ก่อนยุคสงครามเย็น ขยายขอบเขตไปสู่การเป็นเจ้าตลาดของบริษัทผลิตรถยนต์ส่งออกของประเทศ นี่คือเบื้องหน้าอันประสบความสำเร็จ แต่เบื้องหลังบริษัทในเครือฮอปแมนกรุ๊ปยังเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจโรงแรมและคาสิโนรายใหญ่ของเยอรมัน เป็นทั้งเสือยิ้มอยู่เบื้องหน้า และมังกรผงาดอยู่เบื้องหลัง ดิอาโต ชายแก่วัย หกสิบ ปี ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของฮอปแมนกรุ๊ป กำลังยืนเอามือไขว้หลังอยู่ที่ลานยิงปืน แผ่นหลังที่อ้างว้างนั้น เมื่อหันมามองหลานชายคนเดียวของเขา ก็ยิ่งเย็นชาอ้างว้างเข้าไปอีก เฟอร์นาร์ด ตั้งแต่นี้ต่อไป แกต้องเรียนรู้การต่อสู้ทุกแขนง และร่ำเรียนศาสตร์การทำธุรกิจ เพราะแกคือทายาทคนเดียวของฮอปแมน เฟอร์นาร์ดในวัยสิบขวบพยักหน้าขึ้นลง แม้ด้วยวัยเพียงสิบขวบ แต่การเติบโตในตระกูลฮอปแมนไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครได้เป็นเด็ก ยิ่งกับผู้สืบทอดด้วยแล้ว วัยเด็กของเขาจึงแทบไม่เหมือนเด็กวัยเดียวกันที่เติบโตมาในครอบครัวปกติ สองบาเล็กๆของเด็กชายคือชีวิตของผู้คนนับพันนับหมื่นที่เกี่ยวโยงกับฮอปแมน ดวงตาสีฟ้ามีประกายในตากล้าแกร่ง เย็นชา แทบจะถอดแบบมาจากดิอาโต้ปู่ของเขา พ่อกับแม่ของเฟอร์นาร์ดเสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินส่วนตัวตก จากเหตุการณ์นั้นแทบจะเป็นข่าวช็อกของวงการ ตำรวจแถลงข่าวแต่เพียงเป็นเรื่องของเหตุขัดข้องทางเทคนิค แต่ดิอาโต้ไม่เชื่อ เขาเชื่อว่านี่คือการลอบสังหารจากศัตรูฝ่ายตรงข้าม แต่หลักฐานทั้งหมดก็แทบไม่มีเหลือให้เสาะสาวเรื่องต่อแล้ว ดิอาโต้เหลือหลานชายคนเดียวที่เป็นผู้สืบทอดฮอปแมน จึงไม่แปลกที่เขาจะทุ่มเดิมพันทั้งชีวิต เพื่อสร้างให้เฟอร์นาร์ดเก่งกาจยิ่งกว่าใคร ชีวิตของเด็กชายนับตั้งแต่นั้นมา จึงอยู่กับอาวุธสังหาร แผนการธุรกิจ และประมือกับเหล่าเสือสิงห์ที่พร้อมจะขย้ำเขาให้ตายในเวทีชีวิตจริง เสียงปิ๊บปิ๊บของเครื่องวัดระดับออกซิเจนในผู้ป่วยภาวะวิกฤต ดังขึ้นอย่างอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ท่ามกลางสายระยงระยางมากมาย ใบหน้าของดิอาโตซีดขาวราวกับกระดาษ แต่แววตายังหนักแน่นไม่เปลี่ยน ดิอาโตกวักมือสั่นเทา เรียกหลานชายคนเดียวให้เข้ามาใกล้ เฟอร์นาร์ด ตระกูลฮอปแมนอยู่ในมือของแกแล้ว อย่าทำให้ฉันผิดหวัง และรักษาสัญญาแต่งงานกับเด็กคนนั้นด้วย คำสั่งเสียสุดท้ายก่อนที่จะปิดฉากชีวิตที่โลดโผน โชกโชนของดิอาโต ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของฮอปแมนกรุ๊ป เหล่าคนจงรักภักดีที่ยืนเรียงกันอยู่ ยกมือขึ้นมาแตะตำแหน่งหัวใจ ทำความเคารพสูงสุด เฟอร์นาร์ดยืนนิ่ง ก่อนจะก้มศีรษะทำความเคารพปู่ของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ญาติที่เหลืออยู่ของเขาได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แต่นี่ไม่ใช่เวลาเสียใจ สิ่งที่เขาต้องทำต่อจากนี้ คือบริหารธุรกิจของเครือฮอปแมนให้ดีที่สุด และรักษาสัญญา พิธีศพของดิอาโตจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตามหลักศาสนาคาทอลิก เพื่อให้ดิอาโตได้หลับไหลอย่างเป็นสุข ในสุสานของตระกูลฮอปแมน รอบข้างด้วยพ่อและแม่ของเขา หลับให้สบายนะ ดิอาโต เฟอร์นาร์ดวางมือลงไปบนป้ายแกะสลักหินอ่อน ก่อนจะเดินจากไปเป็นคนสุดท้าย ถึงแม้ดิอาโตจะไม่เคยให้ความรักในแบบปู่กับหลาน อย่างครอบครัวปกติ แต่เป็นความสัมพันธ์เหมือนหัวหน้าทหารกับลูกน้องใต้บังคับบัญชา แต่เมื่อดิอาโตจากไป เฟอร์นาร์ดก็รู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งกว่าเคย เด็กคนนั้นอายุเท่าไหร่ เฟอร์นาร์ดในวัย ยี่สิบห้า ปี เอ่ยปากถามเวอร์เนอร์ ที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามในรถลิมูซีนกันกระสุน เวอร์เนอร์เป็นทั้งมือขวาคนสนิท เป็นทั้งเพื่อนรักเพื่อนตายของเขา ที่มีเพียงเวอร์เนอร์คนเดียวเท่านั้นที่กล้าจะพูดคุยหยอกล้อกับเฟอร์นาร์ด สิบห้าปี นายอยากเห็นหน้าเด็กคนนั้นไหม สิบห้าปี นี่ดิอาโตอยากให้ฉันพรากผู้เยาว์หรือไง เฟอร์นาร์ดบอกอย่างหัวเสีย เขาไม่เคยยอมรับข้อผูกมัดสัญญาการแต่งงานกับผู้หญิงที่เขาแทบไม่รู้จัก และยังเป็นเพียงเด็กสาวอายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีคนนี้ แต่เพราะเป็นคำสัญญาที่ออกมาจากปากของดิอาโต เขาจึงไม่สามารถที่จะขัดขืนหรือคืนคำได้ คำสัญญาของตระกูลฮอปแมนถือเป็นประกาศสิทธิ์ ไม่มีอะไรที่จะยกเลิกมันได้ แม้ดิอาโตจะตายไปแล้วก็ตาม ตามสัญญาระบุว่านายต้องแต่งงานกับเธอเมื่อเธออายุครบ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นไม่เฟอร์นาร์ด นายไม่ได้จะพรากผู้เยาว์ อิสรภาพของฉันที่เหลือเพียงห้าปีสินะ คงไม่ใช่แค่นายหรอก ฉันเป็นห่วงสาวน้อยคนนั้นมากกว่า ว่าอะไรนะเวอร์เนอร์ อ๋อเปล่าเปล่า ฉันจะบอกนายว่าในสัญญาไม่ได้ระบุถึงการหย่า นายจะต้องกลัวอะไรเล่า เวอร์เนอร์รีบเปลี่ยนเรื่อง จนเมื่อเฟอร์นาร์ดได้ยินก็ถอนหายใจ จะแต่งกับใครก็เหมือนกัน แต่ฉันอยากไปดูให้แน่ใจว่าคนที่จะมาเป็นเมียฉัน คุณภาพจะเป็นยังไง แม้เฟอร์นาดจะไม่ได้แสดงท่าทีให้ความสนใจกับว่าที่เจ้าสาววัย สิบห้า ปีของเขานัก แต่เวอร์เนอร์ก็ถึงกับกลั้นยิ้มรีบรับคำ ประเทศไทย ภายในโรงเรียนสหศึกษาอันดับต้นๆของประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงพักเที่ยง เด็กนักเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก ต่างกำลังจับกลุ่มอยู่ตามมุมต่างๆของโรงเรียน ไม่ต่างกับนาเดีย เด็กสาววัย สิบห้า ปีที่กำลังนั่งล้อมวงอยู่บนเก้าอี้ม้าหินอ่อนกับบรรดาเพื่อนสนิท เด็กสาวผมเปียสองข้าง ผมสีน้ำตาลธรรมชาติ รับกับในตาสีเดียวกัน แพขนตางอนยาวกับดวงตาเรียวนั้น ยิ่งขับให้ดวงหน้าเด็กสาวอ่อนหวานน่ามอง ริมฝีปากจิ้มลิ้มสีชมพูระเรื่อกำลังขยับยิ้มหัวเราะอย่างมีความสุขเมื่อได้ฟังเรื่องเล่าของเพื่อนๆ ในบางครั้งจมูกโด่งแบบพองามของเธอก็ย่นยูเมื่อได้ยินเรื่องที่คงไม่ชอบใจเท่าไหร่ ภาพเหล่านั้นสะท้อนอยู่ในกรอบแว่นตากันแดดของเฟอร์นาที่ถึงกับเผลอขยับริมฝีปากยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว ไม่น่าเชื่อว่าเด็กสาววัย สิบห้า ปีจะฉายแววงดงามได้ถึงขนาดนี้ เวอร์เนอร์ที่มองเฟอร์นาดอยู่ถึงกับหลุดยิ้มก่อนจะแกล้งกระแอมเบาๆ ไม่นึกเลยนะว่าว่าที่เมียของนายจะสวยตั้งแต่เด็กขนาดนี้ ก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นหรอก เฟอร์นาดละสายตาออกมาก่อนจะทำปากแข็ง เอ๊ะ นั่นมีเด็กผู้ชายมาจีบเธอด้วยแฮะ ก็แง่ละนะ น่ารักออกขนาดนั้น คงยังไม่ทันที่เวอร์เนอร์จะพูดจบ เฟอร์นาดก็กระชากแว่นกันแดดออก ก่อนจะเพ่งมองภาพนั้นอยู่ภายในรถที่กำลังจอดซุ่มแอบดูอยู่ นาเดีย พี่ให้ เด็กชายที่อยู่ในชุดนักเรียนม.ปลาย รีบยื่นดอกกุหลาบสีแดงมาให้เด็กสาว ที่กำลังยืนงงทำหน้าไม่ถูกจนถูกเพื่อนๆในกลุ่มสะกิด เดีย รับเลยรับเลย พี่ไบรท์ให้ดอกไม้ยายเดียด้วย เพื่อนของนาเดียกรี๊ดกันเบาๆ พอรุ่นพี่ที่ให้ดอกไม้นาเดีย เป็นที่หมายตาของสาวๆเกือบครึ่งโรงเรียน แต่ก็ไม่แปลกใจ เพราะนาเดียเองก็เป็นที่ชื่นชอบของหนุ่มๆเกือบครึ่งโรงเรียนเช่นกัน เด็กสาวรับดอกไม้มาก่อนจะยิ้มบางๆ เป็นเชิงขอบคุณให้รุ่นพี่ เสียงกำปั้นทุบลงบนประตูรถ ทำเอาเวอร์เนอร์และเหล่าลูกน้องถึงกับสะดุ้งโหยง เวอร์เนอร์ นายไปทำยังไงก็ได้ให้ไอเด็กคนนั้นมันเลิกยุ่งกับเธอซะ เออ เฟอร์นาดนั่นมันก็แค่รักๆชอบๆแบบเด็กๆ นายไม่ต้องคิดมากหรอก ฉันสั่งไม่ได้ยินหรือไง พอได้ยินคำสั่งเยือกเย็นนั้น เวอร์เนอร์ก็ต้องรีบไปจัดการ เฮ้อ คงขู่ให้กลัวนิดหน่อย เด็กนั้นก็คงไม่กล้ายุ่งแล้ว เฟอร์นาร์ดนี่ก็เจ้าอารมณ์สุดจริง หึงแม้กระทั่งเด็ก high school ทั้งๆที่ตอนแรกไม่ได้สนใจกับว่าที่เมียคนนี้ด้วยซ้ำ แต่พอเห็นตัวจริงก็ออกอาการหึงเกินหน้าเกินตา โชคดีจริงๆ ที่ในสัญญาระบุว่าเจ้าสาวต้องอายุ ยี่สิบ ปีซะก่อน ไม่อย่างนั้นเฟอร์นาร์ดคงได้พรากผู้เยาว์แน่ เหมือนนาเดียจะรู้สึกตัวว่ามีใครกำลังจ้องมองเธออยู่ เลยหันไปมอง ก็พอดีกับที่กระจกรถกำลังเลื่อนขึ้นมาพอดี เด็กสาวเลยเห็นแต่เพียงเสี้ยวหน้าด้านข้างของผู้ชายคนหนึ่ง ก่อนที่รถคันนั้นจะเคลื่อนจากไป เธอเลยไม่ได้สนใจ ก่อนจะหันมาคุยกับบรรดาเพื่อนๆ ที่คงจะแซวเรื่องดอกไม้ไปทั้งเทอม หลังเลิกเรียนกลับมาถึงบ้าน นาเดียก็เห็นผู้เป็นพ่อกำลังนั่งหน้าเครียดอยู่ที่โซฟา ต่อเมื่อเห็นหน้าก็รีบกวักมือเรียกให้เธอไปหา คุณพ่อมีอะไรเหรอคะ หน้ายุ่งคิ้วขมวดเชียว เด็กสาวโผล่เข้าไปกอดผู้เป็นพ่อ ก่อนจะทำตาแป๋วยังอยากรู้ เดีย พ่อจะย้ายลูกไปเรียนโรงเรียนหญิงล้วนนะ อะอะไรนะคะ ทำไมล่ะคะพ่อ นี่มันก็กลางเทอมอยู่เลยนะ เดียไม่อยากย้าย เด็กสาวทำจมูกย่นยู่ ยังไม่ถูกใจกับความคิดนี้ เธอชอบโรงเรียน ชอบสังคมเพื่อนๆ เธอไม่อยากย้ายโรงเรียน และไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมต้องย้าย ยังไงเดียก็ต้องย้าย พ่อโทรไปลาออกกับผอ.แล้ว อาทิตย์หน้าลูกก็ย้ายไปเรียนที่ใหม่ได้เลย เหตุผลล่ะคะ เมื่อเห็นผู้เป็นพ่ออ้ำอึ้ง นาเดียก็กอดอก พ่อเคยสอนเดียด้วยเหตุด้วยผลตลอด แต่ทำไมคราวนี้ถึงทำเรื่องไม่มีเหตุผลแบบนี้ล่ะคะ เดียพ่อรักลูกมากนะ แต่เรื่องบางเรื่องมันก็อยู่เหนือขอบเขตที่พ่อจะตัดสินใจได้ เอาเป็นว่าตั้งแต่วันนี้ไป ลูกต้องห้ามคบหากับใครเป็นแฟนเด็ดขาด ไม่ว่ากับผู้ชายหรือผู้หญิง ลูกมีคู่หมั้นอยู่แล้ว และในอนาคตลูกต้องแต่งงานกับเขา อันที่จริง สมพงษ์ตั้งใจที่จะบอกเรื่องนี้ให้ลูกสาวของเขารู้เมื่อนาเดียอายุครบ ยี่สิบ ปี แต่เมื่อจู่ๆก็มีคำสั่งมาจากเฟอร์นาร์ด เขาจึงต้องทำตามที่ชายคนนั้น ผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยในอนาคตของเขาสั่ง เรื่องราวมันซับซ้อนมาตั้งแต่รุ่นพ่อของเขา ที่ได้ไปทำข้อสัญญากับคนที่ยิ่งใหญ่มากคนหนึ่งในเยอรมัน ผู้ที่เปลี่ยนให้ครอบครัวของเขาที่เคยมีปัญหาเรื่องเงินทอง มีความเป็นอยู่ที่เรียกได้ว่าไม่ขัดสนเงินทองขึ้นมาได้ ส่วนที่มาของคำสัญญาที่พ่อของเขาได้มายังไงนั้น เขาก็ไม่มีโอกาสได้รู้ เพราะพ่อของเขาเองก็ได้ตายจากไปตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่เยอรมัน พร้อมกับทิ้งสัญญาการแต่งงานนี้ไว้ให้ เขารู้เพียงอย่างเดียวว่า นี่คือความปรารถนาและความหวังดีครั้งสุดท้าย ที่ปู่ของนาเดียจะมอบไว้ให้หลานสาวคนเดียว คุณพ่อกำลังพูดเรื่องอะไรคะ เอาเถอะยังมีเวลาอีกตั้งหลายปีที่ลูกจะค่อยๆทำความเข้าใจและเตรียมตัว แต่ตอนนี้ลูกต้องเตรียมตัวย้ายโรงเรียน ทำตามที่พ่อบอกนะลูก แม้นาเดียอยากจะคัดค้าน แต่เมื่อพ่อสุดที่รักของเธอ เอ่ยปากอย่างไร้เหตุผลเป็นครั้งแรก นาเดียรู้ว่ามันย่อมมีเหตุผล ที่พ่อของเธอพูดไม่ได้ ถึงเธอจะยังเด็ก แต่ก็รู้ความแล้ว นาเดียจึงไม่ดื้อรั้นอีก ก็ได้ค่ะพ่อ ดีมากลูก ไปเถอะ ไปช่วยแม่เขาเตรียมข้าวเย็น สมพงษ์เอ่ยปาก ผู้เป็นลูกเลยทำหน้าเศร้า ก่อนจะเดินไปหาแม่ที่ครัว เมื่อเหลือเขานั่งอยู่คนเดียว เลยหยิบโทรศัพท์ที่ยังขึ้นสถานะอยู่ในสาย ขึ้นมาแนบหู ดีมาก เสียงภาษาเยอรมันดังออกมาจากในสาย ทำให้นาเดียที่เกาะขอบประตูแอบฟังอยู่ถึงกับขมวดคิ้ว เพราะที่ผ่านมาพ่อก็ให้เธอเรียนภาษาที่สามเป็นภาษาเยอรมันมาโดยตลอด แถมเมื่อขึ้นม.ปลาย ยังวางแผนให้เธอเรียนเอกเยอรมันด้วย เรื่องมันชักจะยังไงยังไงแล้วสิ ทั้งเรื่องแต่งงานอะไรนั่นอีก ทำไมนาเดียถึงได้รู้สึกว่าชีวิตของเธอต่อแต่นี้ไป ดูจะไม่ราบรื่นเอาซะเลย ทิ้งท้ายอีกเช่นเคย สำหรับใครที่ไม่อยากรอนะคะ นิยายเสียงเรื่องนี้ยังมีจำหน่ายในรูปแบบ อีบุ๊ก สามารถไปโหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมพมาร์เก็ต ดอท คอม หรือสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ